ทุกคนใครชอบแนวไสยศาสตร์มาจ้ะ เรื่องมนต์น่านหนาว แต่ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้น่ากลัวมากนะ จะเน้นไปที่เรื่องความสัมพันธ์มากกว่า คือเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของน้องน่านหนาวเว้ยที่แบบแอบชอบพ่อครูสรันมาตั้งแต่เด็กๆแก คือเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลย ก็คือแบบตามตื้อตามจีบมาตลอดอะไรเงี้ย แต่พ่อครูก็คือไม่สนใจจ้ะ แบบไล่มาหาก็ไล่อะไรเงี้ย แบบไม่สนใจใยดี ก็คือตามมาตั้งแต่เด็กจนโตใช่ปะจนน้องน่านหนาวอ่ะอายุ 25 ปีเว้ย ก็คือเข้าเบญจเพสพอดี พ่อของน้องเนี่ยก็แบบเหมือนพาน้องไปดูดวงอะไรเงี้ย ซึ่งหมอดูก็แบบ ปากผีมาก ก็ทักว่าแบบน้องอ่ะจะมีอันเป็นไป แกขอนอกเรื่องนิดนึง ปกติหมอดูเขาทักกันอย่างนี้ด้วยหรอ แบบว่า หมายถึงว่า คือที่ฉันจะสื่อคือนางหมอดูนี่มันไม่ดีใช่ไหม เพราะว่าปกติเขาแบบไม่พูดกันป่ะเรื่องแบบเนี้ย แบบเขาไม่ให้ทักไหมหรือไง ไม่รู้อันนี้ที่ฉันได้ยินมาก็คือนางหมอดู มากลับเข้าเรื่องก็คือแล้ววันนั้นน่ะเหมือนน้องน่านหนาวก็แวะไปหาพ่อครูเว้ยแบบแวะไปแบบขอของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย ซึ่งพ่อครูก็แบบจำได้นะ เพราะว่าน้องมาทวงของขวัญทุกปี เขาก็แบบอ่ะพูดคุยกันนิดหน่อย ก็ไม่เชิงพูดคุยหรอกคือน้องก็ไปต่อพ่อครูแหละพ่อครูก็แบบไล่ตาม step อะไรเงี้ย น้องก็โอเคกลับบ้าน แต่ระหว่างทางกลับบ้านน้องก็คือแบบประสบอุบัติเหตุแกโดนรถชน ก็คือเข้าโรงพยาบาลเลยจ้ะพ่อครูก็แบบ ฉันรู้เลยว่าฮีเป็นคนซึนก็คือจากแบบที่เปิดมาตอนแรกแบบว่าไม่สนใจแบบพูดจาไม่ดีไล่น้องอะไรเงี้ย ก็คือพอน้องโดนรถชนก็คือแบบรีบบึ่งรถไปโรงพยาบาลอย่างไว นั่นแหละเราก็เลยได้รู้แบบได้คุยกับพ่อของน้องเว้ยได้รู้ว่าแบบเนี่ยไปดูดวงมานะ แล้วหมอดูก็ทักมาแบบนี้อะไรเงี้ย คือพ่อน้องก็ feel แบบ พ่อครูช่วยได้ไหมแบบช่วยน้องหน่อยอะไรเงี้ย แล้วคือหลังจากนั้นน่ะน้องก็เจอแบบเรื่องประหลาดประหลาดเว้ยแบบได้ยินเสียงแบบนู่นนี่อะไรเงี้ย มีแบบหูแว่วมีเสียงแว่วมาเรียกชื่อตัวเองบ้างอะไรบ้าง ก็นี่แหละพ่อครูก็เลยต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแก ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อไป ทุกคนก็ต้องไปติดตามนะ แต่เรื่องเนี้ยฉันรู้สึกว่ามัน คือ จะพูดว่าไงดีสำหรับฉันละกันคือฉันน่ะเคยอ่านแนวไสยศาสตร์มาไม่กี่เรื่องไม่ได้เยอะมากแบบ 2 3 4 เรื่องอะไรเงี้ยไม่เกิน5เรื่องละกัน คือมันก็จะแนวนี้แหละใช่ปะแบบว่าต้องแบบมีเหตุให้ต้องมาช่วยเหลือกันหรืออะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยเจอฉันคนเดียวคนอื่นไม่รู้ฉันไม่เคยเจอละกันก็คือ ฉันว่าฮีพ่อครูอะก็มีใจให้น้องน่านหนาวเว้ย แต่ฉันยังไม่รู้ว่าแบบทำไม ฮีถึงแบบไม่เผยความรู้สึก คือเหมือนแบบต่อหน้าก็แบบแบบพูดด้วยแบบ พูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำนึกออกปะก็คือแบบไม่ได้พูดเล่นไม่ได้อะไรด้วยนะก็แบบไร้สาระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบไล่กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนที่น้องประสบอุบัติเหตุก็คือแบบรีบไปแบบอย่างไวแกแล้วคือแบบรู้สึกได้เลยว่าแบบฮีเป็นห่วง แล้วก็ตอนที่แบบเหมือนไปหาน้องที่โรงพยาบาลก็คือเหมือนแบบเอาของขวัญไปให้เว้ยแล้วก็พูดประมาณว่าแบบ แบบตื่นมาได้แล้วอะไรเงี้ยแบบตื่นมาเอาของขวัญถ้าไม่งั้นจะทิ้งจริงๆด้วยแล้วก็แบบเป็นของขวัญที่แบบตั้งใจทำเองตั้งใจทำให้เพราะคิดว่ามันเหมาะกับน้องแก คือแบบ เฮ้ย แกแอบชอบลูกฉันมานานแล้วปะหรือไง นี่แหละฉันเลยอยากรู้ว่าแบบเราทำไมฮีต้องแบบปกปิดความรู้สึกแบบมันมีอะไร นี่แหละแกไปค่ะตอนนี้ใน readawrite อ่านฟรีนะ ยังไม่จบแต่ว่าตอนเนี้ยลงไปประมาณ 12-13 ตอนแหละไปค่ะ